สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ iWorcan นะครับ ในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาติดตั้งเจ้าตัว OpenIV กันก่อนนะครับ OpenIV เนี่ยตามวิธีการนะครับ มันก็ไม่ยุ่งยากนะครับ แต่เพียงแค่เราจะทำตามแบบ step by step ไม่ต้องตัดต่อนะครับ ดูครั้งเดียวจบเลยนะครับ มานะ ไปที่ Google ครับผมอ่า OpenIV นะครับ เราก็ค้นหาเลย OpenIV นะครับ นี่เลย ไปนี่ฮะ เราก็ดาวน์โหลดมาเลยฮะ ก็จะเป็นเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ นะครับ ดาวน์โหลดลงมานะครับ ก็เปิดไฟล์ตรงนี้นะฮะ หรือจะไปที่นะครับไฟล์ตัวดาวน์โหลดนะฮะ มันก็อยู่ตรงนี้ นี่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 ดาวน์โหลดมา อันนี้คือผมดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับ โอเค มันจะได้ไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ ให้เราก็ดับเบิลคลิกครับ ดับเบิลคลิกมาเลย โอเค ตรงนี้เป็นการเลือกภาษานะฮะ ภาษาเนี่ยก็เป็นภาษาอังกฤษนี่แหละครับผม เราก็กดไปอันนี้ยอมรับนะครับ แล้วก็กดไป โอเค อันนี้คือการติดตั้งนะครับ มันจะอยู่ในไดรฟ์ C อันนี้คือเราไม่ต้องเปลี่ยนอะไรทั้งนั้นนะครับ เราก็จัดการ yes ไปเลยฮะ อืม รอสักครู่หนึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็กระบวนการมันกำลังกำลังจะติดตั้ง อ่ะ โอเค อันนี้คือตั้งติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับผม โอเค ทีนี้เราก็ดับเบิลคลิกครับ เปิด OpenIV มานะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ครั้งแรกเนี่ยคุณผู้ชมครับ มันจะถามนะครับ ไป เข้าก่อนนะครับ ใครที่ขึ้นมาแบบนี้นะฮะ มันจะถามว่าไอตัวโปรแกรมเนี่ย โปรแกรมมันหาไฟล์เกมนะให้เรา browse นะครับ browse ที่ปุ๊บนะครับ ไปที่ไดรฟ์ C เกมของเรานะครับ ผมจะผมติดตั้งไว้ในไดรฟ์ C นะครับ ก็ไปที่ตัวนี้นะครับ เป็นโปรแกรมนะครับ Windows นะครับ จะเป็น Program Files นั่นแหละ เป็น Program Files นะครับ แล้วก็ไปที่ Steam นะฮะ แล้วก็ไปที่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  Steam นะครับ Steam App นะครับ แล้วก็ไปที่ Common นะครับ แล้วก็เลือกเป็นไฟล์นะครับ เห็นไหม เกมของ GTAV นะครับ จากนั้นก็กดเลือกไฟล์ปุ๊บนะ ถ้ามันถูกต้องนะครับ ก็จะขึ้นเขียวๆแบบนี้นะครับ อันนี้นะ เป็นลักษณะนี้นะ เราก็กดตรงนี้เลยครับ ปั๊บ ปั๊บ อืม เห็นไหม รอนะฮะ รอ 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 จังหวะนี้รออย่างเดียวฮะ อืม รอสักครู่หนึ่งฮะ โอเคนะครับ อันนี้ก็เปิดเป็นไฟล์มาเรียบร้อยนะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็ถ้าคุณมีมอดคุณก็เอาลงมาเอาลงใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้คือเป็นวิธีการติดตั้งที่แยบยลและง่ายที่สุดนะครับ เอาละนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าหากว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็นิดนึงถ้าหากว่าใครที่กดติดตามแล้วอ่ะฝากกดกระดิ่งไว้นิดนึง เวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ย คุณผู้ชมก็จะได้รู้แล้วก็เข้ามาดูเป็นครั้งคนแรกเลยไง เออ นะครับผม โอเค ผม ไม่ได้ทำแค่องค์ความรู้แบบนี้อย่างเดียวนะครับ แต่ผมก็ทำพวกเกมด้วยนะครับ ใครที่อยากเล่นเกม GTA V นะครับ ก็มาที่ประเทศ PangCity ได้นะครับ เพียงแค่คุณกรอก whitelist นะครับ คุณก็มาสอบได้เลยนะฮะกรอก whitelist เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์เอาไว้ให้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ